โอ้ย ว่าเยอะไง ไม่เกลี้ยงเลย ขอบคุณมากที่มากัดเหยื่อไอกระสูบไซส์สวย น่าจะประมาณ 5-6 ขีดนะตอนนี้ เอ้าไป
Yeah. I don't believe in destiny.
โดน แล้วโดนแล้ว
I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
โดน ตัวไม่ใหญ่
Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me.
มี สองตัวเลย มีสองตัวสองตัวสอง
Gon' see success in me. You ain't seen the rest.
โดนแล้วอุ้ย อะไรวะอะไรวะ
I just wanna be the best at what I know.
อะไรวะ อุ้ยอะไรวะอุ้ยไปนู่นแล้วอุ้ย
Better than the rest, just watch me grow.
อุ้ยอะไรวะ
Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it and
ไม่เห็นตัวเลยโอ้ยตัวสวย ตัวสวยตัวสวย
Call me aggressive with my flow.
โอ้โห
Even though I ain't gonna lie.
แล้วก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับก่อนจะไปรับชมคลิปตกกระสูบนะครับผมขออนุญาตแวะขายของแป๊บนึงนะครับผมจะมีของมานำเสนอนะครับเป็นเหยื่อ popper งานกระสูบนะครับเป็นงาน handmade นะที่ผมได้ทำเองนะครับ ก็สีและรูปลักษณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ สีอาจจะไม่สวยนะครับเพราะว่าใช้สีสเปรย์พ่นนะครับสีกระป๋องนะไม่ได้ใช้ airbrush แต่อย่างใดนะครับ เป็นงานทำมือนะครับสีก็ทำมือนะเอามือจุ่มๆเอานะครับ ชิ้นงานหรือสีอาจจะไม่สวยนะครับสู้ใครอื่นอาจจะไม่ได้นะครับแต่ action ก็พอได้นะครับ เวลาเหยื่ออยู่ในน้ำก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ นะครับ ก็พอใช้ได้นะครับอาจจะเอาไปโชว์ใครไม่ได้แต่ใช้งานได้ก็นอนนะครับ ก็จะชอบนะครับก็ติดต่อผ่านเพจนี้ได้เลยนะครับ นะเพจผมเองนะครับ อาจจะไม่ค่อยทำขายบ่อยนะครับ นึกเฮี้ยนก็ค่อยทำไม่เฮี้ยนก็ไม่ทำนะครับ ก็ถ้าใครสนใจหรืออยากดู รูปหลายมุมนะครับก็ลองทักเข้ามาดูนะครับราคาก็100 บาทนะครับ อ่ะโอเคครับเอาเพียงเท่าที่พอเดี๋ยวเราไปเข้าหมายกันเลยนะครับ ไปรับชมตกกระสูบกัน ไป สวัสดีครับอยู่กับผมนะดิวลุ่มแม่น้ำสิงห์นะครับช่องแห่งการตกปลาหาปลาหลากหลายรูปแบบนะครับวันนี้ก็มา เลาะตกปลากระสูบอีกเช่นเคยนะครับ ที่ยางมณีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าที่นี่จะได้ไหมนะครับก็เลาะกันไปนะ แต่ดูแล้วน้ำมันลงอยู่นะ น่าจะพอมีแววนะครับ ไปลุ้นกันนะว่าคลิปนี้จะ มีตัวไหมนะครับ ไปเข้าหมายกัน ตรงนี้ไม่เคยเข้ามาแฝงเลยนะไม่รู้มันจะมีตัวหรือเปล่า โดนแล้วโดนแล้ว โดน แล้วโดนแล้ว โดน ตัวไม่ใหญ่ มีสองตัวเลย มีสองตัวมีสองตัวมีสองตัว ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อน ดึงไว้ก่อนดึงไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันกัดอีกตัวนึง มีตัวนึง ตัวมันตามอยู่นะมันตามอยู่นะ มันตามอยู่ล่างนะผู้ชม มันตามอยู่ล่างอีกตัวนึงนะ ไอ้ยังไม่กัดวะ ไม่กัดวะ กัดดิ เฮียไม่กัดวะ เดี๋ยว ไม่กัดมีสองตัว มันตะกะไม่พอ ไม่แย่งกันวะ มันไม่แย่งกันด้วยว่ะ ฮ่าแม่งดีเว้ยมันไม่แย่งกันด้วยว่ะ ไม่เป็นไรเอาขึ้นมาก่อนแล้วกัน เฮ้ย เรียบร้อยผู้ชม มันมีสองตัวนะเนี่ย มันมีสองตัวเดี๋ยว มันมีอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยซ้ำมันมีอีกตัวหนึ่งนี่ครับมือสวัสด ตัวสวยอยู่ อีกตัวล่างใหญ่กว่าเดี๋ยวรอก่อนนะครับ อ่ะเงียบปล่อยไปนะผู้ชม มันมีอีกตัวหนึ่ง โอ้ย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 เอา เรียนเป็นน้ำเว้ย ไป เนี่ยตอนผมดูมันเป็นน้ำอยู่พอดี เดี๋ยวมันก็ดิ้นลงไปเองนะ ดูที่มีตัวอีกตัวนั้นอยู่ป่ะอีกตัวนั้นใหญ่กว่าตัวนี้นะ มันน่าจะกัดแม่งทีเดียวสองตัวไปเลย จะอยู่ป่าวะ หนึ่งไงว่าแล้วโดน หนึ่งไงว่าแล้วโดนโอ้โหหลุด เฮ้ยตัวเล็กด้วยว่ะ นั่นไง เชี่ยมีหลายตัวนี่ว่ะ ไม่ใช่มีตัวเดียววะนี่ มีหลายตัวนี่ว่ะ นั่นน่ะตาม เชี่ยมีหลายตัวไม่ใช่มีตัวเดียว มันเป็นอะไร ไม่น่ามาเลยคันนี้ เอาสปินนิ่งมาก็ดีอยู่แล้ว โดนแล้วอุ้ยอะไรวะอะไรวะ โดนแล้วอุ้ยอะไรวะอะไรวะ โดนแล้ว อะไรวะอะไรวะอะไรวะอุ้ยอะไรวะอุ้ยไปนู่นแล้วอุ้ยอุ้ยอะไรวะ อะไรอะ วิ่งปี๊ดเลย วิ่งปี๊ดเลย อะไรวะ อะไรอะ โอ้กระสูบ กระสูบกระสูบ ดูดิ สูบกระสูบ โอ้ยตัวใหญ่เลย โอ้ย ติดมาอีกแล้ว ตัวสวยเลย ยก โอ้ เรียบร้อยโอ้โหเหยื่อกูที่ทะลักหมดเลย ตัวสวยผู้ชม โอ้เป็นโลได้ไหมเนี่ยใกล้ๆโล สุดยอด นี่ผู้ชม ใกล้ๆโลได้เลยเนี่ยประมาณสัก 7-8 ขีด แต่มันหนักอยู่ประมาณน่าจะ9-9 ขีด8-9 ขีดได้เลยนะ โอ้โห กับหน่วยสวัสด ชม โอ้ นี่นะ เล่นเอาไปขูดดูดิมันว่ายไปขูดกับขอบปูนครอบเลยเอ้าตาหลุดไปข้างนี่ <laughs> เราจะเอาไปซ่อมได้นะครับ โอ้โห สวยสวยสวย เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ โถ่เอ้ยนี่ทำไมวะ เดี๋ยวกูว่าโดนมือจนได้เนี่ยวะ โอ้ย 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 ว่ายังไง ไม่เกลี้ยงเลย เอ้ยว่าแล้ว เจ็บจี๊ดเลย เมื่อกี้พลาดนะครับ ประมาทเองนะ ออกแล้วออกแล้วนะครับ แผลน้อยเดียวนะ เพราะว่ามันเราไม่ได้ เรียกอะไร ไม่ได้มีแต่บันดึงนะค่อยๆเลาะขยับขยับมันก็หลุดนะฮะ มิดเงี้ยงเลย ครั้งแรกนะที่โดนเนี่ย ปกติไม่เคยพลาดนะครับวันนี้พลาด แล้วจังหวะ กำลังจัดท่าถ่ายรูปด้วยไง ป๊าก นี่ฮะความประมาทนะครับเป็นเลอร์นะครับ ครั้งแรกที่โดน นะ ถือเป็นบทเรียนนะครับ นี่แหละเรียกว่าความประมาทนะครับ นักปราชญ์ยังรู้พลาดนะครับ ไม่ <laughs> เป็นไรครับของวันนี้มันโดนกันได้นะ ปลาพ่อมันอยู่ข้างบนบ่ โดน แล้ว เออตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็ก ชุบ เรียบร้อย ตัวเล็ก นะครับ โอ้ โดนในพวกตัวใหญ่กัดเละเทะหมดแล้วนะ ดูดิ ตัวใหญ่กัดเละเทะหมดเลย นะครับต้องจับระวังนะไม่เอานะครับ <laughs> เขียวเดี๋ยวปึ๊ก เรียบร้อยอีกนะครับมิดเงี้ยง นี่ครับ ตัวเล็กนะ ก่อนไปถ่ายรูปก่อน เด็กแว้นเด็กแว้น ไป โอ้ โอ้ย ปล่อยให้น้ำไหลไปแล้วคุณผู้ชม คนละ ปล่อยให้น้ำ พัดไปไกลๆ โอ้ น้ำพัดไป เคลียร์สายด้วยนะ โอ้ เอ้า เฮ้ย มีจริงๆด้วยเมื่อกี้สาฟูเล่นนะเนี่ย เฮ้ยสาฟูตุ๊บ เฮ้ยมันจะตุ๊บจริงๆด้วยแต่ตัวเล็กมากเลย เฮ้ยได้แล้ว ไปผัดไป ผัดไป ผัดไปเลย ชมปล่อยให้น้ำดึงไปนู่นแม่เลยนะ แล้วก็ม้วนมา อุ้ยโดนแล้ว อุ้ยโดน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  อุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดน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  เอ้ยโดน ว่าแล้วได้ผลวิไอ้ปล่อยให้น้ำดึงไปไกลๆนู่นน่ะ โอ้ยวิ่งตามน้ำมาแล้ว วิ่งตามน้ำไปแล้ว วิ่งตามน้ำไปแล้ว ใหญ่ไหมใหญ่ไหม ใหญ่เปล่า ยังไม่เห็นตัวเลยอุ้ยตัวสวย ตัวสวยตัวสวย โอ้โห ตัวสวย นะฮะ ตัวสวยตัวสวย นี่ gripper เราก็มี แต่เราประมาทเองนะครับ <laughs> เรียบร้อย ตัวสวยเลย นี่ผู้ชม ตัวสวยอีกแล้วนะครับ นี่ น่าจะประมาณ6 ขีดถึง7 ขีดได้นะครับตัวนี้ ติดที่ว่ามันไม่อ้วนนะครับไม่อ้วนนี่น่าจะให้ประมาณ6 ขีดนะครับ ได้เลย แต่ผมว่าน่าจะแตะ7นั่นแหละนะครับ ตัวสวย อีกหนึ่งตัว นี่นะถ้าเราเอา gripper หนีบก็ จบแล้วนะมันก็จะไม่แทงมือเราอีกเลย ประมาทนะครับ นู่นนะครับเอา gripper ไปทิ้งไว้นู่นเลยใต้เบาะ นึกก็ไม่ได้เอามานะครับ นึกว่าเอา gripper ไม่ได้เอา gripper มาที่ไหนได้นู่น ไปวางทิ้งไว้ใต้เบาะ ผู้ชมนี่นะ ตัวสวยนะ <laughs> แต่เราไม่เอาเด้อ เอาไฟตรงนี้ ตรงนี้เป็นมุมที่น้ำเบา มันพักฟื้นนะครับ เดี๋ยวมันก็ไปของมันเองนะ ตรงนี้เป็นน้ำเบาสุดแล้ว ที่ปลาจะ พักเหนื่อยนะครับเพราะว่าเหนื่อยมันก็ออกเอง โอเค ไป แหมตอนแรกถ้าเราเอา gripper จับไปเบาะแล้วทีแรกก็ไม่เจ็บตัวแล้วนะครับ ไปหาตัวต่อไปครับผม โอ้ย โดนโอ้โหหลุด อะไรวะโดนแล้วนั่นน่ะ โถ่ ทำไมวะ เฮ้ยยังอยู่ นี่คนละตัวปะวะ อะไรวะ เฮ้ย นี่ไงโดนแล้วเอาอีกแล้ว กูจะบ้าตายวะเฮ้ย มันเป็นอะไร ไอ้ โดนไปสองรอบแล้วน่าจะคนละตัวกันไม่ใช่ตัวเดียวกันหรอก เอาโดนเฉยเลย เอาเอาเอา เอาเอา เอาเฮ้ยมันคนละตัวนี่หว่า ว่าแล้วมันคนละตัวถึงน่าจะกัดแล้วกัดอีก พะโถกูก็ว่าแล้ว ว่ามันโดนเบ็ดไปต้องสองตัวสองเที่ยวแล้วมันจะมากัดอะไรอีกวะ ผมว่าแล้ว มันไม่ได้มีตัวเดียว ผมว่าแล้ว มันไม่ได้มีตัวเดียว โอ้ แสดงว่าต้องมีหลายตัวดิตรงนั้นนะ ตัวสวยอีกแล้ว แล้วก็จะหลุดกันด้วย เดี๋ยว ขอเทคระวัดยกขึ้นเลย ยังไม่ยอมไม่ยอม ไอ้เหี้ยเอ้ยน่าจะเอาไม่อยู่คันนี้น่าจะหัก ใช้วิธียกลงเลยกัน เรียบร้อย ใส่สวยอีกแล้ว นี่ เอาอีกคันนี้เดี๋ยวอีก อีกคันนี้ โอ้โหสีถลอกหมดแล้ววะ รอบนี้ต้องอย่าประมาทเลยนะ <laughs> อย่าประมาทเลยนะคราวนี้ ถ้าประมาทอีกก็มิดเงี่ยงอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผม อย่าประมาทเลยนะเมื่อกี้ประมาทยังเล่นซะมิดเงี่ยงเลยดีนะเอาออกได้ค่อยๆเอาออกนะครับ นี่แหละความประมาทเลินเล่อทำให้เรา เลือดได้ อ่ะโอเคตัวสวย ปล่อยมันไปนะ โอเค ไปไอ้หนู ผู้แพ้ไม่จำเป็นต้องตายเสมอไปนะครับ ไป ขอบคุณมากที่มากัดเหยื่อไอกระสูบไซส์สวย น่าจะประมาณ 5-6 ขีดนะตอนนี้ เอ้าไป โอเค รอดปลอดภัยนะครับ สวยงาม ไปเลย โอเค
ผู้ชมเย็นแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สกอร์รวมก็ 4-5 ตัวนะครับผม ตัวใหญ่ๆก็ 3 ตัว 1 ใน 3 ก็เล่นถ้าเจ็บมือ1ตัวนะ เบ็ดเกี่ยวมือนะครับ ไม่เป็นไรครับผม ความประมาทของเราเองนะครับ ดึงออกแล้วก็ตกเบ็ดต่อได้นะครับ ดีนะครับ เบ็ดตัวมันเล็กนะครับ ถ้าเบ็ดใหญ่เนี่ยอาจจะต้องหาหมอนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พลาดกันได้ครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับท่านผู้ชม